สวัสดีครับวันนี้ผมจะไปเก็บผลไม้ป่านะครับผลไม้ป่าเขาเรียกว่า อะไรชื่อว่าลิจีนะครับลิจีป่านะครับ เรียกกระเตเราหรือเปล่าเนาะเอาไว้เลยปกติก็ตัดซ่าเนาะเลยผ้าปูเนาะตัดซ่าเลยผ้าปูเนี่ยออกจากธรรมชาติเนาะจะไม่ได้ปัสสู้ไว้บ้าเนาะให้แกแต่เลยอาจารย์เมย์เท่าได้ไว้หรอเมย์เท่าได้ไว้แล้วเนี่ยแกลิจีเนาะลิจีเลยผ้าปูหรอเวลาประกอบเลย
เกี่ยวกับ
ก็จะเลยเจก็ซ่าเนาะ เจก็ซ่าที่ต่อเด ลิจีนี่ละเนาะลิจีละแต่ไม่ต้องลูกผ้าปูยันนี่ก็มาลูกผ้าปูเราประกอบเลยเจก็ซ่าเลยอยู่อันนี้ก็ลิจีเนาะแล้วก็ตักปลูโคเออก็ยันเนี่ยเออตับเรือยันเนี่ยเนาะ เลยดอก อีกใครภาษาด้านเลยล้อหน่อย เลยก็อะไรแกก็ไม่โตแหละโอ้ยตัวตัวยาเนาะ แกบอกเจ้าก็บ้าก็ได้เลยเจ้าลูกหลานละก็ตาตุตาสะออกจากธรรมชาติเนาะ บ้าขาเลยตาตุตาสะเลยเฮท่าเลย ว่าปูเฮไม่ได้เลยธรรมชาติเราจะจะไม่ปัสสู้เวนเนาะกันว่ะ จะให้แกท่าไว้หรอ บ้าห้าสัก ก็โตเย่เนาะ ที่ปคอทัพโพตาลีตาตุตาตาเลปาปูเรปกปะ เยเกเนาะ นี่แต่เลกิเลละพอลีโอ้บล็อกคีเดก็อบาเวดิเนาะ ทีนี้สู้เนี่ยอะไรล่ะเนาะปกเลคือว่าปยหรือพอลีที่เนาะทับลือแล้วเนาะก็กระโดดปยที่เนาะแกก็ไม่ที่เรากระโดด เนาะเนาะ เฮตุลีเนาะอีกว่ามันก็ปลื้ออะไรเนาะปกว่าพลาบาตาเนาะแกก็เริ่มท่อไม่วีมาเนาะ พลาล่ะ อย่าทุกที่เนาะลิจิน ป่า แกปกติก็เปิดลูกโคเนาะ แต่เนาะก็เลยเจก็ซะ นี่ก็เลย โดนเนี่ยเด้อโดนเนี่ย นี่เนาะ แต่ซาใครเนาะก็เวเลยลิจินเนาะแล้วก็โยนก็ลิจินแต่ว่าลิจินในป่านะครับออกจากธรรมชาติเลยปัญญาก็ได้เลยถ้าเปิดลูกโคเนาะแต่นนก็เลยเจก็ซะเนาะวิ่งมาดิตอตอละดิตอตอละลิจินนี่ละเนาะ ที่ก็เปียหน่อย อืมอากีอากอดิตอตออะไร มันกว่าไหมอากีโกบูเนาะชิชิเชเชไม่หรอ อืม วิ่งมา อาแกดิตออากีบูดิตองอเนี่ยนะ บ้าซาแล้วไปแกเลย ลิจินเนาะแต่ไม่ได้ออกจากธรรมชาติลิจิในป่า ปัญญาก็ได้เลยเจก็ซะแต่นนตาปลุโคเนาะโอ้ลูกกาปูเฮเมฮอตาได้เวลาเนาะแต่ไง ภาษาแล้วเวลา ปฏิสัญญาว่าโอปฏิสัญญาโอเนาะปัญญา เลยญาเอาไปแล้วไกละตาเปิดด้วยเนาะตาเปิดลูกกาปูเนาะเลิกคิดเลิกเราโอเนาะปฏิเมมาเอาแบบเฮบิอตาตาอะไรนี่กว่าว่าไงเด้เนาะ ว่าวิมาชี้ชี้ชาชาหรอ
ดูแล้วเนาะ
จับดูหรอ เอออันนี้เขาเรียกว่าลิ้นจี่นะครับลิ้นจี่ในป่านะครับ ออกจากธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ปลูกไว้นะครับ ออกจากธรรมชาตินะครับ แล้ว ก็เรียงเรียกว่าภาษาปากยอ เรียกว่า เจโกซาตนนปญอกอเวดาอดีนมีดีนะตากเปลูโคเนาะ ตาเปลูโคเนี่ย ไอ้ได้เลยพระบูเนาะนี่ไม่เลยปัสสาวะไว้บ้านไหน เอก็เวลาตากเปลูโคตนนก็เลยเจโกซาเนาะ เอาไว้แกไม่เลยอยู่ในลิจินเนาะลิจิปาน ออกจากธรรมชาติเอง อร่อยมากนะครับเดี๋ยวผมจะกินดูนะครับจะแกอ้อมจ่าดอกเฮ้ยนักว่าเนาะวิ่งจะเลยเนาะ